เปิดโกดังคลังสินค้าเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าอุตสาหกรรม ยี่ห้อ SPEEDQUEEN โดย Straight Laundry Thailand ซึ่งมีโคเลเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายในประเทศไทย วันนี้เราได้ชวนคุณเป็ก ลูกค้าของ Rondori Wash and Dry ซึ่งใช้เครื่องของแบรนด์ SPEEDQUEEN มาพบกับทีมงานจาก Rondori โคเล และทีมช่าง เราไปกันถึงโกดังของบริษัท Wise Logistics จำกัดมหาชน จังหวัดชลบุรี เพื่อความมั่นใจว่าเรามีเครื่องพร้อมส่ง จัดเก็บอย่างดีในโกดังมาตรฐาน ทั้งเครื่องซัก เครื่องอบ และอะไหล่ครบวงจร พร้อมทีมช่างชำนาญงาน ลูกค้าสามารถไว้วางใจได้ เราให้คำแนะนำตั้งแต่ก่อนตัดสินใจ ช่วยวางแผน วิเคราะห์ตลาด การขนส่ง ติดตั้ง ไปจนถึงบริการหลังการขาย เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าทุกคน
เหตุผลที่ซื้อเครื่องกับโคเลนะครับหนึ่งเลยบริการดีสองบริการไว และยิ่งมาเห็นเครื่องที่โกดัง มั่นใจได้เครื่องแน่นอนครับ
บริการหลังการขายมั่นใจได้อะไหล่แท้จากอาริแอน ดูแลบริการตลอดไป
เรามีทีมออกแบบและทีมติดตั้งมืออาชีพพร้อมเปิดร้านได้ทันทีค่ะ ลงทุนกับเราสิคะ
โคเลมั่นใจมีเครื่องพร้อมส่ง
สำหรับผู้ที่กำลังสนใจธุรกิจร้านสะดวกซัก หรือมองหาเครื่องซัก อบผ้าคุณภาพระดับโลก ต้องบอกว่าของเขาดีจริง สต็อกแน่น เครื่องพร้อม ทีมช่างพร้อม ส่งได้ทั่วประเทศ